และนี่คือ part 18 ของซีรีส์ 50 Day ในวันนี้ผมมีเป้าหมายที่จะทำผลซันตื่นให้หมดทุก skill และอุปสรรคของผมมันจะยากเย็นแค่ไหน ผมจะสามารถผ่านมันไปได้ไหมทุกคนมารับชมไปพร้อมกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์คลิปนี้ผมขอ 1,000 ไลค์ช่วยกดไลค์ถึง 1,000 ด้วยนะใครที่กดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับทุกคนไป เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ เปิดเรื่องมาเนี่ยผมก็มาอยู่ที่เกาะแรกผมนั้นรีบมาซื้อเรือแต่ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าผมนั้นจะไปไหนผมนั่นก็เลยกระโดดลงจากเรือสรุปกูจะซื้อเรือแล้วก็ขึ้นมาเพื่อผมนึกขึ้นได้ว่าผมนั้นต้องใช้ stat ผลปีศาจผมก็เลยกดเติมซื้อไปก็จัดเลยละกันหลังจากนั้นผมก็อัพ stat ขออัพ stat ก่อนก็แล้วกันนะแล้วผมก็มุ่งหน้าไปที่เรืออีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้ผมก็น่าจะมีเป้าหมายที่อยากจะไปแล้วนะไม่เหมือนรอบเมื่อกี้ที่อยู่ดีก็ขึ้นแล้วก็โดดกลับมาคำถามผมคือเพื่ออะไรผมขออนุญาตมุ่งไปที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นก่อนนะครับทุกคนระหว่างทางขอหลับแล้วกัน นั่งเรือมาแค่แป๊บเดียวผมจะถึงเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วโอ้ my god ทำไมมันไวแบบนี้เรือผมนี่มันโคตร speed ไปเลยพอมาถึงผมก็รีบกระโดดจากเรืออย่างเร็วไวแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปข้างในเดินเข้าไปข้างในหัวโขกจากนั้นเรามากดรหัสทุกคนจำไว้นะครับแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินนะครับทุกคนรหัสตรงนี้แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดออกแล้วทุกคนจะทำการเข้าไปเลยแล้วก็โดดขึ้นไปด้านบนแล้วก็ขึ้นมาตรงแคปซูลนี่แต่ที่ผมจะไม่เข้าแคปซูลนั้นก็เพราะว่าผมนั้นก็ต้องซื้อชิปก่อนเพื่อที่เรานั้นจะสามารถลงดันได้นะครับทุกคนนี่ขอเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อผู้เล่นใหม่ละกันนะหลังจากนั้นผมก็ยืนในแคปซูลไม่ต้องถามนะครับว่าผมรอใครผมรอ FC ของผมนะครับหรือว่าลูกเรือโจรสลัดผมนั่นเพื่อที่จะให้เข้ามาช่วยเพราะว่าด้านลำพังผมเนี่ยคงไม่ไหวแน่พอรอไปสักแป๊บทุกคนสังเกตด้านขวานะครับเริ่มมีคนเข้ามาแล้วโอ้ my god เข้ามากันเต็มเลยแล้วก็เริ่มมีคนที่จะไปกันเล่าเข้ามาในแคปซูลนี่โอ้เริ่มทีละคน2คนละขาดอีก1คนจากนั้นก็เข้ากันมาครบผมก็เลยกดเพื่อที่จะไปกันเลย let's go โอ้ตอนนี้ผมก็ได้ว้ามาอยู่ในดันเป็นที่เรียบร้อยผมบอกเลยว่านะครับว่าผมมาแจกไม่ได้มาแบกอย่างที่ทุกคนคิดไม่เชื่อก็ดูกันเอาเองนะครับผมไม่ได้โม้นะที่ผมมาแจกนะผมพูดจริงๆผมก็ได้วิ่งวนรอบดันแล้วก็ให้น้องๆเขาได้แบกผมนะครับได้มาอ่านคอมเมนต์คลิปที่แล้วเนี่ยบอกว่าพี่ครับมีจอห์นดี้เข้ามาช่วยพี่โอ้ my god ผมก็มานั่งดูคลิปตัวเองว้าวมีจอห์นดี้จริงด้วยนะครับใน part ที่แล้วถ้าใครอยากเห็นจอห์นดี้ก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้นะโอ้โหผลสายฟ้าตื่นนี่นะช่างเท่อะไรขนาดนี้ขอบคุณที่มาแบกนะจ๊ะดันแรกผ่านไปเราก็ไปก่อต่อไปกันเล ย เนื่องจากผมนั้นกากไปคนอื่นกระโดดบ้างใช้ skill ไปบ้างแต่ผมนั้นไปไม่ถึงผมนั้นก็เลยต้องนั่งเรือไปนะแล้วก็มีคนโดดเย้งๆนะดูเหมือนเขาจะไปด้วยนะครับผมก็เลยจอดรับเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ไปด้วยโอ้จอดรับเขาทำไมเนี่ยกูโอ้โหดูพลังสายฟ้าตรงนั้นสิครับโอ้โหกระจายเป็นวงกว้างเชียผมของจริงกระโดดลงมาเลยแล้วกันแล้วก็ลงมาวิ่งเล่นต่อครับ ไม่ได้ช่วยเขาเลยนะเนี่ยกูผมว่าทุกคนไปดูบรรยากาศในดันกันดีกว่านะครับแต่ฟังผ่านเดี๋ยวมันจะไม่มันนะโอเคทุกคนเราไปรับชมกันเลยดีกว่าแต่ผมเนี่ยจะทำการ skip ให้นะครับหรือว่า speed นั่นแหละไป
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you to
และตอนนี้ก็เอาเป็นว่าใกล้จบดันแล้วนะครับทุกคน โอ้เย่จบไปที่เรียบร้อย โอ้ด่าจบไปซื้อเหลืองสียังกะขี้ โอเค เรามาถึงที่ซื้อ skill แล้วสินะโอ้หวัดดีไอปีโป้ noob ล่างที่สองขอซื้อ skill ผลเตือนหน่อยเซมันตอบมาว่าได้เลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 ครับพี่ หลังจากนั้นผมก็ซื้อมาแล้วผมบอกได้ว่าผมได้ skill ของมันมาแล้วในนี้โคตรเหล่ท่อเลย แต่ในการที่ผมน่าจะทำ skill ต่อๆไป ผมนั่นก็ต้องไปฟาร์ม mastery ผมขอถามทุกคนหนึ่งอย่างเนี่ยผมสงสัยมานานมากแล้วนะผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยไม่ฟาร์ม mastery แล้วผมไปทำผลตื่นมันจะสามารถทำได้ไหมใครรู้คอมเมนต์บอกผมเท ขอความจริงนะครับ ไม่ล้อเล่นไม่โกหกเด้อโอเค ผมขออนุญาตมุ่งหน้าไปก่อนนะครับทุกคนไปที่เกาะที่ผมจะฟาร์ม mastery นั่นแหละพอมาถึงเนี่ยก็มี FC นั่นเขามาลากมอนให้ โอ้ต้องขอขอบคุณเขามากเลย แล้วดู mastery บางทีขึ้นรัวๆเลย oh my god ขอบคุณน้องมากนะครับ ผมแล้วก็ได้ฟาร์ม mastery กับน้องเขายาวๆเลยนะครับ จนปลดล็อกแต่ละ skill นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณอีกหลายๆรอบก็คงไม่พอสินะเอ้ยอยู่ดีเขาก็มาช่วยผมนี่ก็แบบว่ามาถึงก็งงอยู่เหมือนกันนะเขามาลากมอนให้เราเลย oh my god น้องพักคนนี้นะครับทุกคน ผมแล้วก็ต้องขออนุญาตฟาร์มก่อนสักครู่นะครับ โอ้ผมไปเผลอไปดูน้องเขาโอ้ I'm sorry เกือบมีเรื่องกับพระแล้วไม่ละกูบาทนะเนี่ย พอผมใช้ผลสันผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนวดขาวแล้วมีพลังทำลายล้างโลกโอ้แต่มันไม่ใช่เลยถ้ามาเทียบกับ map นี้บอกเลยว่าเจอผลหนวดดำไปทีก็สีมองแทงแหละครับ แต่นั่นก็อยู่ที่คนแล้วก็ step ของแต่ละคนด้วยนะว่าใครเนี่ยจะโหดกว่ากัน เอออันนั้นแหละอยู่ที่คนด้วยเด้อเดี๋ยวเรามาดู skill C ดีกว่าผมได้ปลดล็อกเมื่อกี้ skill C มันคือเหมือนการทุ่มพื้นเฉยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรละครับ ทุกคนใช่ครับไม่มีอะไรเลย ผมฟาร์มมาสักครู่หนึ่งผมก็รู้สึกว่า skill สุดท้ายเนี่ยมันปลดล็อกยากผมขอมาจัดการไอ้บอสด่านบนนี้หน่อยนะ <laughs> มันนี่สิไอ้เจ้าบอสโง่ไอ้บอสงั่งค่ะบอกเลยว่านี่ข้ามากับพระ รู้จักไหมข้ามากับพระเอ้ยรู้จักไหมตอนแรกบอกว่าไอ้บอสนี่มันก็โหดอยู่นะแต่พอมีอาตมาเข้ามาแจมด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้บอสนี่มันช่างไกลเหลือเกิน รู้สึกอาตมาเนี่ยแรงกว่ากูหลายเท่าเลยนะเนี่ยแต่ไอ้บอสน่ะมันก็ไม่ยอมมาสู้ผมยังคาใจแต่บอกเลยว่าจะสู้พอผมได้แล้วสองคนเราเนี่ยเฮ้ยบอกเลยว่า combo เนี่ยสุดโหดผมน่ะได้ใช้ท่าไม้ตาย finish him ดูดเข้ามาแล้วก็ทุบมันให้ตายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ skill สุดท้ายผมก็ใกล้ปลดล็อกเต็มทีแล้วนั่นนะสู่ความว่าไกลพูนอะไรของกูวะเนี่ยผมนั่นก็ได้กลับมาฟาร์ม skill สุดท้ายต่อ ผมบอกเลยว่าอีกแป๊บเดียวผมก็จะสามารถปลดล็อก skill สุดท้ายได้แล้ว พอปลดล็อกได้เนี่ยผมก็รีบออกเรือเลย แต่ขับไปขับมาสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น ฟ้านั้นได้มืดลงอย่างสงัดเพราะว่ามีคนอัญเชิญหนวดดำมา ผมนั้นจึงรีบไปหาเกาะหนวดดำแต่ทุกคนครับรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นใช่ครับ ผมไปเกาะหนวดดำไม่ถูกแล้วผมคือขับวนเรืออยู่งั้นนะครับหลงทางขับไปสักแป๊บยายเคเขาตีหนวดดำกันเสร็จแล้วโอ้ ยเนาะอีหยังมันจะปึกขนาดนี้เนาะแล้วเราก็เห็นคนที่ตีนะครับผมเพิ่งออกไป map เมื่อกี้เลย แล้วผมก็เห็นคนนึงพยายามตามอีกคนแต่อีกคนนั้นไม่รับผมแล้วก็จึงไปรับน้องก็ขึ้นเรือมาเป็นไงล่ะครับ skill คนดีเนี่ยแล้วผมแล้วก็พาน้องเขาไปเพื่อที่จะลงดันอีกรอบเอ้ยมาถึงก่อนลงดันแล้วนะไอ้หนุ่มพอมาถึงเนี่ยเขารีบโดดลงอย่างเร็วไวแต่ผมนะขับเรือชน oh my god ผมก็เลยขับเรือนะครับผมกลับเรือแล้วก็ขับไปโอ้ยอะไรเนี่ยกลับเข้ามาที่โรงงานนี่แล้วก็รีบมุ่งหน้าขึ้นไปที่แคปซูลและเราก็ไปกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วไป โอ้โหก็มาถึงในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสินะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ speed อีกรอบนะครับบอกเลยว่าตัวถ่วงมาแล้ว
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student
และตอนนี้บอลมากับไก่ตายไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตาย ว้าว ได้ซื้อ skill อีกแล้วสินะ กดซื้อ skill ไปเลยยาฮูเรียบร้อยราคา 3,000 งั้นหรือเรียบร้อยครับได้มาแล้ว ขอลองใช้ skill หน่อย oh my god เป็นลูกกลมๆงี้ว้าว เดี๋ยวเรามาดูรีวิว skill กันดีกว่านะครับทุกคน skill แรกดูดมันเข้ามาแล้วก็ทุบหน้าอกมันเบ้ง skill ที่2เนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกบอลนะครับทุกคนสังเกตดูนะครับดูนะปังมันเป็นแบบนี้แหละนะครับ skill ที่3เนี่ยเหมือนจะเป็นการทุบอากาศทุกคนสังเกตดูนะครับนี่ปึ้ง oh my god วงกว้างมาก ทุกคนก็ดู skill กันมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill สุดท้ายกันดีกว่ามันคือการเรียกสึนามิตูมทุกคนดูนะครับสังเกตนะสึนามิจะมานะครับดูซิ oh my god ยังไม่ awake เนี่ยสึนามิจะมี 2 ลูก แต่นี่มันมีถึง 4 ลูกหลังจาก awake เสร็จโอ้ว้าวโคตรเลท่อเลย ผมนั่นก็นึกว่าผลผมเนี่ยโหดหรือใหญ่นะครับทุกคนแต่พอไป PVP กับคนครับเรียบร้อยครับ ตามระเบียบนะครับตายไม่